อ่างแม่แสดคือแหล่งน้ำมีชีวิต งามวิจิตรวิหารวัดบ้านก่อ สล้อซอซึงพื้นบ้านล้านนา รสโอชาสุราชุมชน งามน่ายลฮอมฮักผ้าทอทุ่งฮี
สวัสดีครับ ผมสมบัติดูก้าครูสกรตำบลวังไทรคำวันนี้จะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้ ภายในตำบลของเรานั่นคือ กลุ่มฮอมฮักผ้าทอทุ่งฮี วันนี้จะมาดูวิธีการย้อมผ้าสีครั่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตำบลวังไทรคำอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางพวกเราเข้าไปชมด้านในเลยครับ
ภูมิปัญญาด้านการทอผ้า แม่สมพรใจคำ เกิด 25 มีนาคม 2501 ปัจจุบันอายุ 65 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งสินค้ากศน.พรีเมียม ปี 2564 แหล่งเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลวังไทรคำ กลุ่มฮอมฮักผ้าทอทุ่งฮี เริ่มก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2561 โดยกศน.ตำบลวังไทรคำ สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังเหนือ ได้มาประชาคมหมู่บ้าน โดยมีแม่สมพรได้นำเสนอการทอและเย็บตัดเย็บผ้าพื้นเมือง เพราะอยากให้คนในชุมชน มีอาชีพ โดยมีกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มแม่บ้านมีอาชีพในยามว่างและส่งเสริมการรวมกลุ่มของภูมิปัญญาในพื้นที่เพื่อสร้างเอกลักษณ์ของบ้านทุ่งฮี กศน.จึงสนับสนุนงบประมาณโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง โดยแม่สมพรได้เป็นวิทยากร โดยนำประสบการณ์ในการเรียนรู้ วิธีการเตรียมวัสดุตั้งแต่การปลูกฝ้าย ปั่นฝ้าย ย้อมผ้า จนถึงการทอผ้าที่มีความละเอียดอ่อนทุกขั้นตอน เป็นภูมิปัญญาด้านอาชีพการทอผ้าพื้นเมือง รวมถึงฝีมือในการออกแบบการตัดเย็บเสื้อผ้า กระเป๋า หมวก รูปทรงต่างๆ ที่ทันสมัย ให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ จึงมีชิ้นงานออกสู่ตลาด โดยมีสมาชิกทั้งหมด 15 คน ในการทำกิจกรรม การย้อมผ้าสีครั่ง โดยมีเทคนิควิธีต่างๆ นำเส้นด้ายมาแช่ด้วยสารส้มจำนวน1คืน ก่อนจะทำการย้อม โดยตั้งหม้อให้น้ำร้อนนำผงคั่งประมาณ 3 ช้อนโต๊ะลงผสมในน้ำร้อน ส่วนผสม อีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือเกลือที่เรารับประทานสามารถนำมาใส่เป็นส่วนผสมในการทำย้อมผ้า สีคั่งนำน้ำต้มหยวกกล้วยและใบฝรั่งต้มใส่ลงไป โดยคนให้เข้ากันและได้อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้ว จึงมีการนำผ้าด้ายที่แช่ด้วยสารส้ม จำนวน1 คืน จะทำให้เส้นฝ้ายบาน จะทำให้สีคั่ง ที่มีส่วนผสมของ เกลือ น้ำหยวกกล้วย และน้ำใบฝรั่ง เกาะติดแน่นทนนาน โดยใช้วิธีเขย่าให้สีคั่งเข้าเนื้อทำซ้ำๆอย่างน้อย 2-3 รอบ เพื่อให้ น้ำสีครั่ง เข้าสู่เส้นฝ้ายที่บานเต็มที่ โดยวิธีการนี้ต้องใช้เทคนิควิธีการ โดยภูมิปัญญา หลังจากที่ได้ ผ้าฝ้าย นำมาตาก ผึ่งลมให้แห้งเพื่อจะได้เข้าสู่วิธีการทอต่อไป โดยเทคนิคการทอ จะนำเส้นด้ายมาทอด้วยกี่โบราณ โดยอาศัยความชำนิชำนาญของ ภูมิปัญญาหลายๆท่าน ที่เป็น คนในพื้นที่ และที่สำคัญ การสร้างสรรค์ฝีมือด้วยการ ตัดเย็บผ้าย้อมสีคั่งเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งกระเป๋าเสื้อผ้า สนใจติดต่อ ผ่าน ID Line หรือ Facebook สมพรใจคำ และเจอกันที่กลุ่มฮอมฮักผ้าทอทุ่งฮี